สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะวันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอะไรคะพี่ดาวคะ
ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
นอร์เวย์นะคะกับคุณดาวผ่องศรีไมดอลนะคะ นะคะแล้วก็คุณสามีนะคะ <laughs> นะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่นะคะ90 วันนะคะ โขกจิตปรับใจนะคะสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน90 วันกับครูสิตาค่ะทางบ้านค่ะได้ยินสัญญาณชัดไหมเอ่ยตอนนี้ครูสิตานะคะกำลังนะ พาคุณนะคะเดินสู่นอร์เวย์นะคะเดี๋ยววันนี้มี3คำพูดนะคะที่ทำให้คุณสร้างตัวได้ใหม่อย่างรวดเร็วฉับพลันว่องไวมากเลยนะคะทุกคนค่ะแต่เดี๋ยวเราพาชมเมืองนอร์เวย์ด้วยแล้วก็โปรแกรมจิตไปด้วยดีไหมเอ่ยภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ นะคะน้อยหนาสวัสดีค่ะน้อยหนาจากสวีเดนนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะครูจ๋านะคะสวัสดีคุณเฟื่องฟ้าเสียงครูชัดมากใช่ไหมเพราะครูได้ยินแต่เสียงตัวเองนะคะสวัสดีคุณจูนนะคะ คุณฟ้ากำลังจะนอนเลยนอนได้เลยนะคะพรุ่งนี้ค่อยโปรแกรมก็ได้นะถ้าวันนี้เช้าเราโปรแกรมไปแล้วนะคะสวัสดีหนูอ้อบอสคุณนับตังด้วยนะคะอ่ะพี่เปอร์ขาเข้ามาด้วยกันเลยเราจะได้เข้ามา อ่ะเขียวแล้วนะคะ
อ่ะไปเขียวแล้ว
ไป อ่ะ
ไม่เขียวเดินไม่ได้
ไม่เขียวเดินไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณเดินชมนอร์เวย์นะคะรอเพื่อนเราสักครู่เดียวนะคะ เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาครูสิตาได้มาสอนนะคะลูกศิษย์นะคะที่ ยุโรปนะคะมาที่นอร์เวย์เลยนะคะกับนะคะ I am number one นะคะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะ พี่ดาวนะคะผ่องศรีไมดอลก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแม่งานที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็เรียกว่าโอ้โหสร้างพลังสามัคคีให้กับครูสิตาเยอะมากนะคะเรียกว่า ตื่นเต้นกันน้ำตาแตกเลยนะสำหรับหลายคนที่ได้มาคอร์สนะคะคุณก๊อฟบอกว่าชัดโอเคสวัสดีคุณอลิสธันนารีนะคะเราชมเมืองไปด้วยเราก็โปรแกรมไปด้วย
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเรากี่โมงแล้วเอ่ยนะคะที่นี่กี่โมงคะพี่ดาวค่ะ
ตอนนี้ก็ 4:42ค่ะ
4 โมงเย็น
ค่ะ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นโอเคทุกคน คิดถึงแล้วเหรอ <laughs> น้อยหนาน้อยหนานะคะสวัสดีคุณอ้อยด้วยนะคะคุณนงรักด้วยนะคะเดี๋ยวนะอ่ะโอเคเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนมือนิดนึงอ่ะ
คิดถึง
<laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยอ่ะ
แม่ อ่ะแม่ต้องเกาะแม่ต้องเกาะอย่างเงี้ย
โอเค
อ่ะนั่นแหละ
โอเคนะคะ ขอแชร์แบ่งปันค่ะขอบคุณมากเลยเมื่อวานเราได้โปรแกรมจิตวันแรกไหนใครเพิ่งมานะคะใครเป็นคนใหม่แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะครูสิตานะคะจากอดีตนะคะผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะ เมื่อ2 ปีกว่าๆที่แล้วนะคะยังนอนอยู่ห้องเช่าอยู่เลยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วนะคะรวมถึงลูกศิษย์ครูที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณดาวพองศรีนะคะ อดีตเจ้าของธุรกิจนะคะระดับ 50-60 ล้านนะคะที่นอร์เวย์นะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่า โอ้โหโดนเรียกว่าขอยืมเงินจนตัวเองหมดตัวกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เกือบจะฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็มาพลิกชีวิตจากการรู้จักครูสิตาด้วยนะคะเรียกว่าเราไม่ได้พลิกชีวิตคนเดียว ลูกศิษย์ครูหลายคนเนี่ยพลิกชีวิตจากการที่รอดตายเพราะเจอครูสิตาเนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆเลยอ่ะพี่ดาวบอกนิดนึงว่า ทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายแล้วได้เจอคลิปครูสิตาคะ
พอดีธุรกิจล้มละลายเนาะแล้วเราก็ จากคนที่ไม่เคยเป็นหนี้นะคะ ก็เป็นหนี้ มีเงินติดตัว60 ล้านบาท จากคนไม่เคยเป็นหนี้ก็กลายมาเป็นคนมาเป็นหนี้นะคะจาก
ด้วยความสงสารเพราะว่าให้เพื่อนยืมเงินเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยืมเงินเยอะแล้วก็ไม่ได้คืนบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยพลาดจริงๆเลยนะคะคือการที่ขี้สงสารคนอื่นโทษนะคะแป๊บนึงขี้สงสารคนอื่นเพราะครูบอกตลอดเลยว่าความสงสารเนี่ย ไม่ได้นำพามาซึ่งการดึงดูดเรื่องราวดีๆหลายคนเสียโอกาสไปเพราะว่าเราไปแบบ ไปสงสารเขาให้ยืมไปยืมมาปุ๊บเราเป็นเท้าแชร์ด้วยนะคะเรียกว่า
ใช่ค่ะ
โดนโกงจนเรียกว่าหมดตัวกันเลยทีเดียวนะคะหมดตัวกันเลยทีเดียวแล้วยังไงต่อคะพี่ดาวคะเลยเครียดจัดตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สามีก็เขาบอกว่าเขาไปต่อกับเราไม่ได้เขาก็เลยขอเลิกกับเรานะคะ
ใจสลายเลย
ใช่ค่ะ
มีลูกด้วยกันด้วย
แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยลูกแฝดเนาะตอนนี้ก็4 ขวบแล้วนะคะ
เสียงครูดาวชัดไหมเอ่ยเช็คเสียงครูดาวนิดหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ก็พาคุณเที่ยวนอร์เวย์กันไปกับเราด้วยนะคะอากาศดีมากมากค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราฟังต่อเดี๋ยวขอเช็คเสียงครูดาวนิดนึงว่าเสียงครูดาวชัดไหมเอ่ย
ได้ยินไหมคะชัดไหมคะ
<laughs>
ชัดบอชัดบอ
ชัดไหมนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะ เนี่ยฮะ ครูดาวเนี่ยเรียกว่า จะฆ่าตัวตายเรียกว่าหัวใจสลายไปหมดเลย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วสุดที่รักก็จะเลิกนะคะเพราะว่าเราล้มละลายไปนะคะแล้วตัดสินใจแล้วว่าฉันจะฆ่าตัวตายค่ะแล้วยังไงคะมีคนแชร์คลิปครูสิตาไป
ใช่ค่ะ ก็ลงมือทำแล้วนะขับรถไปค่ะ
คือจะคิดจะฆ่าตัวตายวันนั้นแหละ
ก็ ใช่ค่ะขับรถไปนะคะก็คิดไว้ว่า ขับรถกระโดดลงสะพานนี้แหละ
หมายถึงว่าจะพุ่งรถลงไปที่สะพานนี้แหละที่นอร์เวย์นี่แหละ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ขับความเร็ว200กว่า ก็คิดว่าจะพุ่งลงไปตรงนี้แหละคือตายก็คือตายเลยเพราะว่า ขอให้ปัญหามันจบลงที่ตัวเราคนเดียวอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคุณมีลูกคุณลืมนึกถึงลูกไปหมดเลย
แต่ ลืมค่ะไม่ได้คิดถึงใครเลยลูก5 คนค่ะ ในวันที่เราขับรถไปน่ะ พอดีแม่โทรมามือถือค่ะซึ่งอยู่มาเป็น10 กว่าปีแม่ไม่เคยโทรมามือถือเลยนะ ทีนี้ในระหว่างที่เรามีสติค่ะมันเลยเลิกตายเนี่ยมาตอนมีสติเลี้ยวรถเข้าไปจอดในข้างสะพาน ก็มือก็ไปเขี่ยโทรศัพท์เล่นก็มีคนแชร์คลิปมา
เจอคลิปครูสิตาเสียงแวดแวดเห็นบอกว่าคลิปแรกที่ได้ยินเสียงคุณเนี่ยผู้หญิงคนนี้มันจะขำอะไรนักหนาวะใช่ป่ะเพราะกูจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วเยคนนี้ก็ขำอยู่นั่นแหละ
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะคุณได้ยินประโยคคำว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็พอหยุดฟังครูก็หัวเราะเล็กๆเลย แล้วทีนี้เรากำลังจะเอามือ คือเลื่อนผ่านนะคะ
คือรำคาญอะประมาณนั้น
พอดีมี เสียงแหลมมากเอาจริงๆเลย แล้วทีนี้เราก็เลยแล้วกำลังจะเลื่อนผ่านครูก็บอกว่าที่หัวเราะได้อย่างนี้น่ะ ติดลบ10 ล้านบาท
ฉันก็ติดลบ10 ล้านบาทมาก่อนคุณได้ยินคำนี้คุณรู้สึกยังไง
อ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ย10 ล้านเหรอ มันยังมีคนติดหนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกูเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เราก็เลยหยุดฟังแล้วครูบอกว่าเหลือเงินแค่20 บาท เกือบดับชีวิตตัวเองลงเหมือนกัน
เสียงครูดาวไม่ค่อยชัดค่ะอ่ะครูดาวถือตรงนี้ก็ได้ อ่ะ
นะคะแล้วทีนี้เราก็เลยว่าเฮ้ย เขาทำได้อย่างไรเราก็เลยตั้งใจฟังค่ะแล้วทีนี้พอฟังจบท้ายคลิปครูบอกว่าถ้าคนไหนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องเคลียร์
อืม
ที่โลกภายในก่อนไอ้เราก็ยังถามตัวเองว่าโลกภายในคือยังไงครูบอกว่าให้ไปดูมหากาพย์21
อืม
วัน
อืม
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่บอสครูดาวได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะ
อืม
ก็ไปดูมหากาพย์21 วันได้3 วันเนาะ
อืม
3 วันทีนี้เรามีความรู้สึกว่า ฉันคงรอไม่ได้อะให้
ได้เลยลูกไปเลยไปเลย อ่ะต่อค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลยลูกไปเลยอ่ะ ต่อค่ะ
ฉันคงรอไม่ได้ถ้ารอให้ถึง21 วัน
อ่ะไป
แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะดู
คลิป
3 วันค่ะ3 วันแล้วก็ไปดูไลฟ์สด หน้าเฟซทุกวัน
ไปดูทั้งครูสีตาแล้วก็แม่สีตาด้วย
ถูกต้องค่ะ
ตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายแล้วทำตามคลิปปรากฏว่า3 วันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในระหว่าง3 วันค่ะอยู่ดีๆก็มีคนมาประกาศขายร้านเสริมสวยค่ะ
เออ
ที่ในเมืองใช่ค่ะ
ที่นอร์เวย์แบเบอร์เกน
ในเมืองเบอร์เกนค่ะ
อืม
เราก็เลยกดเข้าไปดูค่ะก็เลยพอกดเข้าไปดูก็เลยลองตัดสินใจ ไปถามเจ้าของร้านเขาว่า
มา
เธอขายเท่าไหร่
อย่างนี้ลูก
ลมพัดเรา
ลมพัดดีมาก
แล้ว ร้านเสริมสวยนั้นถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็จะประมาณ1.5 ล้านเนาะ ทีนี้ หยุด
โดยที่เราไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินสักบาทค่ะ
ดึงดูดร้านเสริมสวยเรียกบอกว่าดึงดูดร้านเสริมสวยฟรีเลย
ใช่ค่ะ
เขาให้เราเข้าอยู่ก่อนเฉยเลย
เขาให้เราเข้าอยู่ก่อน6 เดือนแล้วก็ผ่อนเขาเดือนละ 8,000 โครนอ่ะเป็นเงินไทยก็น่าประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ
20,000 กว่าบาท เรียกว่าเหมือนได้มาฟรีเพราะว่าร้านเนี่ยสามารถสร้างลูกค้าได้เลยเพราะก็เป็นลูกค้ามีลูกค้าเก่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขามีลูกค้าอยู่แล้วแล้วเราก็มีลูกค้าของเราอยู่แล้ว
โอ้เรียก นี่คือจุดเปลี่ยนนะคะต้องบอกว่าครูสิตาเนี่ยสร้างลูกศิษย์เนี่ยบางคนป่วยเป็นมะเร็งเป็นอะไรเยอะแยะมากเลยรวมถึงนะคะคนที่แบบว่า
คนนอร์เวย์ด้วย
คนนอร์เวย์หลายคนก็เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงคนเดียวเมื่อรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่วันนี้เดี๋ยวครูมาให้3เทคนิคเดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอขยับตัวนิดนึง อ่ะที่รักค่ะเราขอหยุดตรงนี้ก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะ ไหนโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอไปนั่งนิดนึงนะคะกับ3คำนะคะที่สร้างชีวิตใหม่คุณรู้สึกสุดยอดไหมคะเดี๋ยวไปติดตามครูดาวนะคะครูดาวที่ Facebook นะคะผ่องศรีนะคะเดี๋ยวให้ครูดาวพิมพ์ไปว่ารายงานตัวว่านี่คือบอสครูดาวนะคะขอบคุณครูดาวมากๆเลย
ได้ค่ะได้
นะคะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะนอร์เวย์สวยไหม <laughs> นอร์เวย์สวยนะอ่ะ โอเคทีนี้พวกเราทุกคนพร้อมไหมคะอ่ะ ถ้าพร้อมหัวใจรัวๆให้ครูสิตาหน่อยเร็วนะคะเดินไปพูดไปนะคะ หัวใจรัวๆนะคะกับ3คำพูดนะคะที่ สร้างตัวตนเองขึ้นมาใหม่พิมพ์หัวข้อให้ครูนิดนึงพิมพ์หัวข้อให้ครูนิดนึงนะคะวันนี้เรากำลังอยู่กับโปรแกรมจิตนะคะ90วันโขกจิตปรับใจนะคะสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน90วันกับครูสิตาค่ะเป็นโปรแกรมฟรีหน้าเพจนะคะที่ครูนะคะถือว่า สร้างบุญสร้างกุศลให้กับผู้คนทุกคนนะคะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะกับ90วันนี้นะคะวันนี้นะคะหลายคนเนี่ยอยากจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะแต่ว่าไม่ได้ดูคลิปมหากาพย์21วันก่อนบอกเลยว่าเปลี่ยนยากนะคะ มหากาพย์21วันเลเวล1ครูให้ฟรีสำหรับคนที่ ยังไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดต้องเรียนอันนี้นะคะเรียนเพื่อเคลียร์จิตแต่ถ้าเคลียร์จิตไม่ได้นะคะไม่ต้องดูเลเวล2นะคะไม่ต้องดูเด็กคัมภีร์แก้กรรมไม่ต้องดูเด็กคัมภีร์เทวดาสร้างไม่เปลี่ยนนะคะพอเคลียร์จิตได้เนี่ยคุณจะอยู่กับ21วันนี้นานให้ไปเลเวลอื่นเพื่อสร้างพลังนะคะ เพื่อสร้างพลังในการไปต่อแล้วสร้างผลลัพธ์เร็วๆนะคะอ่ะโอเคมา ขอหัวข้อให้คุณนิดนึงนะคะจะได้เร็วขึ้นนะคะ พิมพ์หัวข้อให้ครูนิดนึง เดินมานะคะสัมภาษณ์ครูดาวจนลืมหัวข้อไปแล้วนะคะ3คำพูดที่สร้างตัวตนนะคะอ่ะมาวันนี้นะคะในตอนที่ครูติดลบ10ล้านนะคะแล้วก็เหลือเงินติดตัว20บาทค่ะครูมีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะ กล่าวโทษตัวเองนะคะ ว่าทำไมเราถึงทำอะไรล้มเหลวถึงไม่ประสบความสำเร็จวะ ทำไมวะกูถึงทำนู่นทำนี่อะไรไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคำว่าทำไมอ่ะจริงไหมเราว่าจริงไหมทุกครั้งที่เราไม่ประสบความสำเร็จเรามักจะมีคำว่าทำไมกูเป็นอย่างนี้ทำไมกูเป็นอย่างนั้นทำไมเราเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้3คำพูดนะคะในการสร้างตัวเองให้ไวด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราต้องเปลี่ยนจากคำว่าทำไมเป็นทำอย่างไร นี่คือคำที่1ค่ะทำอย่างไรฉันจึงจะสร้างชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะทำอย่างไรเราจึงจะสร้างชีวิตให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูพูดกับตัวเองค่ะในวันที่เราเหลือเงินติดตัวแค่20บาทค่ะเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนคำถามใหม่ค่ะตอนเราบอกทำไมมันมีแต่คำว่ามันมีแต่คำโทษตัวเองนึกออกไหม ทำไมก็มึงห่วยไงทำไมก็มึงจบม.6 ไงทำไมก็มึงมีผัวเยอะไงทำไมก็มึงไม่รอบคอบไงทำไมก็มึงไม่ละเอียดไงเห็นไหมพอทำไมคำตอบส่วนใหญ่มันจะเป็นคำพูดเชิงลบเราเห็นไหมแต่พอเราบอกว่าทำอย่างไรหัวเราปรับความคิดใหม่ทันทีค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถูกกระตุ้นพลังงานบวกค่ะพอทำอย่างไรเราคิดเลยทำอย่างไรอ้าวฉันก็ต้องเรียนรู้จากคนประสบความสำเร็จอ้าวทำอย่างไรอ๋อฉันก็ต้อง ไปต่อสิเห็นไหมทำอย่างไรฉันจึงจะประสบความสำเร็จเร็วมากขึ้น เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะประสบความสำเร็จเหมือนใคร คำพูดที่ทำให้เราสร้างตัวเองได้คือคำว่าทำอย่างไรเลิกพูดคำว่าทำไมได้เลยโอเคไหมคะทุกคนคะ นะคะย้ำนะคะว่าคำนี้จึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วมากๆเลยนะคะดังนั้นต้องพูดว่าทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไรฉันจึงจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะเพราะว่าคำว่าทำอย่างไรเรามักจะเจอคำพูดที่เป็นคำพูดสร้างสรรค์นะคะพอมันเป็นคำพูดสร้างสรรค์เนี่ยโอกาสการประสบความสำเร็จเร็วค่ะนะคะเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะมันจะเป็นการฝึกคำพูดเชิงบวกให้กับตัวเรา โอเคนะสิ่งที่2ในการสร้างตัวเองให้นะคะประสบความสำเร็จรวดเร็วขึ้นนะคะนอกจากคุณสิตาพูดคำว่าทำอย่างไรฉันจึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณสิตาพูดคำที่2ต่อเลยค่ะกับคำพูดสร้างตัวตนนะคะ ครูบอกตัวเองเลยค่ะว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปฉันเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปฉันเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะอะไรรู้ไหมบางครั้งเราโทษตัวเองจนเรารู้สึกว่ากูแม่งไม่เหลือดีแล้วอะแล้วโอกาสการประสบความสำเร็จมันไม่มีแล้วในตัวกูเนี่ยหมดความศรัทธาในตัวเองค่ะครูจึงบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนใหม่ค่ะ จากคนที่เรียกครูว่าอีตาบ้างเจตาบ้างน้องตาบ้าง ทุกคนนะคะแล้วแต่คนจะเรียกนะคะครูสิตาเปลี่ยนใหม่เลยนะคะว่าชื่อจากเจตาเป็นสิตา เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะเพราะเราอยากจะ ได้ผลลัพธ์ใหม่จริงๆ เราไม่อยากอยู่แบบใช้เวรใช้กรรมค่ะ แต่เราอยากอยู่แบบมีพลังค่ะแล้วก็ไปต่อด้านดี เราอยากจะมีอนาคตที่ดีค่ะแต่เรามักจะฉุดรั้งอดีต ขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นคำว่าตอนนี้นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปฉันเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะเท่ากับเราทิ้งอดีตไว้หมดเลยค่ะคุณเคยได้ยินบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายไหมถ้าเป็นคนพุทธไปคลุมผ้าเหมือนตัวเองตายแล้วแล้วก็เกิดใหม่อารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์นั้นเลยครูสิตารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเป็นคนใหม่ ฉันเป็นคนใหม่ก็คือคนใหม่พฤติกรรมใหม่สันดานใหม่นิสัยใหม่การลงมือทำใหม่ จะไม่ไปเป็นอีตาที่ขี้โมโหอีกแล้วจะไม่เป็นอีตาที่ ขี้แพ้อะที่ขี้โวยวายที่แบบปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ปกตินะคะยังเห็นข้อเสียของอีตาเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งเราจะไม่มาทำในตอนที่เป็นสิตา อีตาโลตัสนะคะก็คือครูในอดีตนะคะทั้งขี้หงุดหงิดขี้โมโหกินหัวผัวกินหัวลูกนะคะ โทษนู่นโทษนี่นะคะจบม.6 ไม่พอนะคะความทะเยอทะยานสูงไม่พอนะคะความทะเยอทะยานด้านลบๆก็สูงเช่นกันและที่สำคัญขี้นินทาชมรมประธานปากหมาแห่งชาติยังไม่ค่อยเจอข้อดีเท่าไหร่นะคะเจอข้อดีข้อเดียวของอีตาคือขยัน แต่ขยันบนอารมณ์ลบมันก็ไม่รวย ดังนั้นครูบอกตัวเองค่ะว่านับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปฉันเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วยอมค่ะเผาตัวเองให้ตายไปเลยค่ะกับการเป็นอีตาค่ะ บอกเลยว่าไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมคุณเคยเห็นตัวเองแล้วรู้สึกแขยงไหม คือพอนึกถึงคนเดิมปุ๊บแขยงอะเวลาใครเรียกครูว่า พี่ตาเจ๊ตาครูรู้สึก มึงอย่าเรียกกูชื่อนี้ได้ไหมตอนนี้กูชื่อสีตาแล้วอารมณ์นั้นเลยอารมณ์แบบว่าอย่าพูดชื่อเดิมเพราะว่าคนเดิมแม่งตายห่าไปแล้วอารมณ์นั้นนะ ครูอนุญาตตัวเองให้เป็นคนใหม่ค่ะทำสันดานใหม่จากคนยิ้มยากก็ยิ้มง่ายขึ้นจากคนที่เครียดแม่งทุกอย่างกลายเป็นคนหัวเราะแบบไม่มีสาเหตุกึ่งคนบ้ากึ่งคนดี <laughs> นะเรียกว่ามีความสุขในลูกของตัวเองแล้วปกติแคร์ทุกคำที่ชาวบ้านเขาพูดทำไมมึงต้องว่ากูเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงดูเอาคำพูดคนอื่นมาต้องมาพิสูจน์ให้หมดแล้วเท่าไหร่ถึงจะถูกใจนึกออกไหมชาวบ้านแม่งก็นินทาไปเรื่อยแล้วกูก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวกูเพื่อพวกมึงที่เป็นใครก็ไม่รู้อะนึกออกไหมซึ่งไม่รู้ว่าปรารถนาดีกับเราหรือเปล่าดังนั้นกูจะอนุญาตตัวเองเป็นคนใหม่แล้วมีความสุขในลูกของตัวเองค่ะ ชัดเจนไหมคะ ไม่ว่าคุณจะทำดีทำชั่วทำอะไรมามากมายค่ะอนุญาตตัวเองไปเลยค่ะทิ้งไปหมดเลยค่ะบางสกุลเป็นบางสกุลตายตัวเองไปค่ะและอนุญาตเป็นคนใหม่ค่ะคุณเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะในการที่ทำให้ครูมีพลังไวมากเพราะครูรู้สึกว่าฉันบริสุทธิ์นึกออกไหมฉันเป็นคนใหม่ ฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทั้งตัวฉันและผลลัพธ์ของฉันเองค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะและทำให้ครูโคตรมีพลังเลยค่ะครูรู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นคนใหม่ของฉันผลลัพธ์ฉันก็ต้องใหม่ๆนึกออกปะไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเลยค่ะแต่รู้สึกอย่างเดียวว่ามันเกิดพลังว่ะถึงชื่อว่าสิตานั่นเองโอเคไหมที่มานะคะจากโค้ชสิตามาเป็นครูสิตา คำที่3ค่ะที่ทำให้เราเนี่ยสร้างตัวเองได้เร็วมากสำหรับครูสิตาเลยนะคะครูจะบอกตัวเองซ้ำๆค่ะนะคะในการที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเร็วค่ะสิ่งนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะในตอนที่ครู ปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็กนะคะ ต้องบอกว่าจนถึงขนาดไม่มีกางเกงในจะใส่ไม่มีน้ำปลาจะกินนะคะสาบานได้เลยนะคะถ้าครูสิตาไม่เหลือเงินติดตัว20 บาทจริงๆนะคะไม่ได้อยู่ห้องเช่าจริงๆ2 ปีกว่าทำธุรกิจด้วยการคดโกงชาวบ้านนะคะ จริงๆไม่ได้รอดไม่ได้รวยเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้ฟ้าผ่าครูตายตอนนี้เลยค่ะที่เบอร์เกน แต่ถ้าครูพูดจริงนะคะขอให้ครูนะคะเป็นที่รักของคนทั้งโลกนะคะเป็นมหาเศรษฐีของโลกสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ผลบุญหนุนนำนะคะสิ่งหนึ่งที่ครูต้องสาบานบอกเราตรงนี้ค่ะเป็นครูคนแรกของกฎจักรวาลที่บอกเราค่ะเพราะครูจนจริงค่ะแต่ครูเปลี่ยนเพราะครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อครูเริ่มนะคะบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนใหม่ ฉัน ต้องการผลลัพธ์ใหม่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราค่ะเรามีการบอกตัวเองค่ะในข้อนี้เลยนะคะที่3คือครูพูดว่าเมื่อก่อนเราทำอะไรก็ปากกัดตีนถีบคนเดียวตลอดเลยอะไรอะไรก็กูค่ะครูเปลี่ยนใหม่ค่ะว่า ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วทั้งโลกค่ะสุดยอดไหมฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั้งโลกค่ะครูไม่รู้หรอกว่าใครจะสนับสนุนครูค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นค่ะครูเป็นครูกฎจักรวาลที่สร้างแบรนด์มาก่อนนะคะรู้จักกฎจักรวาลแล้วก็สร้างแบรนด์นะคะไม่ใช่เป็นครูกฎจักรวาลแล้ว ค่อยมาสร้างแบรนด์ที่หลังแต่ครูสร้างแบรนด์มาก่อน แล้วค่อยเป็นครูกฎจักรวาลเข้าใจป่ะได้ผลลัพธ์จากการลงมือทำแล้วถึงสอนนะคะครูสิตาบอกตัวเองว่าฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั้งโลกค่ะและมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ แค่ครูโพสต์ออเดอร์มา 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000ระยะเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ1เดือนมีกำไรหลักล้านค่ะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราอนุญาตตัวเองค่ะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนซึ่งปกติเราไม่ใครยื่นมือมาช่วยเหลือไม่ต้องพี่เดี๋ยวหนูจัดการเองไม่ต้องพี่เดี๋ยวทุกอย่างเองเงินง่ายๆเงินสบายใช่เหรอวะแต่ อนุญาตใหม่ค่ะเงินทุกสกุลหลั่งไหลมาฉันเป็นที่รักของคนทั้งโลกเงินทุกสกุลหลั่งไหลมา ไม่ว่าเงินจากตรงไหนทุกทิศทุกทางต่างถูกดึงดูดมาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆนั่นคือสิ่งที่เราบอกกับตัวเองค่ะแล้วคุณขาเชื่อไหมคะว่าเงินมันเข้ามาหาง่ายมากค่ะผ่าน Facebook ที่คุณดูอยู่ตรงนี้นะคะ YouTube Instagram Facebook Line ค่ะ สนับสนุนครูค่ะจนครูสามารถนะคะ3เดือนปลดหนี้10ล้าน5เดือนซื้อบ้านเงินสด7เดือนนำพาธุรกิจสู่100ล้านค่ะคุณขาและตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่า150กว่าประเทศทั่วโลกนะคะที่นำสินค้าครูสิตาไปจัดจำหน่ายกันนะคะโดยผ่านฝีมือคนไทยคนลาวคนม้งคนกัมพูชาค่ะและเร็วๆนี้นะคะตัวแทนจากต่างประเทศที่เป็นคนต่างประเทศจริงๆกำลังจะนำสินค้าเราเข้า EU ดังนั้น มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่มันเป็นเรื่องที่เราโปรแกรมไว้ตั้งแต่แรกเลยเราจะเห็นว่าสิ่งที่ครูโปรแกรมอะไรก็ตามค่ะล้วนแล้วแต่มันทำไมประสบความสำเร็จง่ายประสบความสำเร็จได้เพราะครูถ่ายความเชื่อและความรู้สึกลงไปในสิ่งที่ครูพูดครูไม่ได้พูดให้เชื้อรามันขึ้นปากครูค่ะแต่ครูพูดให้หัวใจครูมันกัดกร่อนความสุขลงไปในทุกอนูเซลล์ค่ะ สุดยอดไหมคะ นี่คือ 90 วันนะคะโขกจิตปรับใจกับครูสิตาค่ะโขกจิตด้านลบให้หมดไปแล้วสร้างนะคะพลังบวกใหม่ปรับใจด้านบวกให้เต็มอัตราเลยค่ะแล้วคุณจะพลิกชีวิตนะคะอุ้ยสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตาแน่นอนนะคะกับโขกจิตปรับใจนี่คือสุดยอดนะคะมินิคอร์สฟรีให้กับพวกเราทุกคน 90 วันที่เราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะวิดีโอข้อความสั้นครูสิตาจะมีนะคะให้กับพวกเราทุกคนที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แบบฟรีๆค่ะ ครูการันตีว่าหลังจากที่เรากำลังเรียนอยู่นี้หลายคนเริ่มเปลี่ยนชีวิตจากโปรแกรมจิตเมื่อวานแล้วนะคะ โปรแกรมจิตนี้จะทำให้คุณพลิกชีวิตตลอดกาลค่ะเพราะครูสิตายอมอุทิศคลิปนี้เพราะว่ารู้ว่าเราจะช่วยคนนะคะทั้งโลกที่ไม่ใช่แค่คนไทยแล้วดังนั้นครูจึงทำคอร์สนี้ออกมาฟรีให้กับพวกเราทุกคนค่ะมันอยู่ที่เราแหละจะเรียนหรือเปล่าดังนั้นนะคะเราโชคดีมากค่ะนี่คือโอ้โหมินิคอร์สฟรี 90 วันยิงยาวกับครูสิตานะคะปาฏิหาริย์แห่งชีวิตถ้าคุณพร้อมนะคะเปิดใจแชร์คลิปนี้เพื่อให้ช่วยเหลือผู้คนค่ะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นครูเองก็เป็นที่สุดของที่จะบอกเราแล้วเพราะว่าครูเองก็สาบานแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมั่นใจมากเลยว่าสิ่งที่ครูสอนจะพลิกชีวิตเราสำหรับใครที่โอ๊ยหนูอยากเจอครูสดๆจังเลยค่ะหนูดูคลิปครูเมื่อวานแล้วหนูเปลี่ยนแปลงชีวิตมากเลยค่ะครูขาเสกเงินมาได้ 20,000 เสกเงินมาได้ 50,000 เสกเงินมาได้100,000อยากเจอครูทำยังไงดีคะ add ไปที่ LINE @coach_sita ถ้าเราเรียนฟรีแล้วเสกกำไรได้มาเจอกันสดๆค่ะกับปลุกพลังนักรบสยบทุกผลลัพธ์นะคะที่ LINE @coach_sita ราคาวันนี้ 30,000 บาทรีบทักไปก่อนราคาขึ้น @coach_sita พรุ่งนี้จะขึ้นราคาแล้วนะคะดังนั้นบุญเสมอถึงเจอกันอยากเรียนสดบอกเลยว่าอรรถรสมากกว่าเรียนออนไลน์แน่นอนพลังคุณจะแบบ ล้นมากนะคะ ต้องบอกว่าทั้งดีท็อกพลังงานลบนะคะ แล้วใส่ประจุบวกที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดในจักรวาลเลยกับสุดยอดมินิสัมมนาแห่งปีนะคะปลุกพลังนักรบสยบทุกผลลัพธ์กับครูสิตาค่ะนะคะ บุญเสมอถึงเจอกันสำหรับใครที่อยากจะลง audio book นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษ 3,900 บาทนะคะ audio book นะคะ เป็นคลิปเสียงครูแล้วก็มีวิดีโอนะคะ 21 วัน 42 คลิปค่ะ การันตีชีวิตเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอาเงินคืนไปได้เลยนะคะ ถ้าฟังคลิปครูไม่เปลี่ยนชีวิต ไม่ได้กำไรไม่ต้องลงไหว้เลยนะคะ อย่าลงทุนถ้าเรียนฟรีกับครูไม่ได้ผล ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันดึกแล้ว นั่งสมาธิก่อนนอนขอบคุณทุกสรรพสิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันขอให้ผลบุญที่เราและครูได้ทำบุญร่วมกันค่ะ ส่งเสริมให้คนไทยนะคะ เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้คนสืบเนื่องต่อไป ให้โลกรู้ว่าคนไทยมีดีค่ะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love you ส่งด้วยบรรยากาศเวอร์เกน